สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru Pump วันนี้อยู่กับ Kru Pump อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ Kru Pump จะพานักเรียนมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกกันนะครับ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง บล็อกคำสั่ง Control ครับ โดยเราจะอยู่ในมาตรฐานและตัวชี้วัดเดิมนะครับนักเรียน คราวนี้ไปดูความหมายของบล็อกคำสั่งในกลุ่ม Control กันก่อนครับบล็อกคำสั่งในกลุ่ม Control นั้นนะครับจะทำงานเกี่ยวกับการควบคุมเงื่อนไขการทำงานของตัวละครครับโดยบล็อกคำสั่งในกลุ่ม Control นั้น มีบล็อกดังต่อไปนี้ครับ บล็อกที่หนึ่งครับ wait หนึ่ง second นะครับ wait หนึ่ง second หรือ wait แล้วก็มีวงรีสีขาวมีเลขหนึ่งตรงกลางแล้วก็มีคำว่า second ต่อท้ายนะครับหน้าที่ของบล็อกนี้ก็คือให้รอครับตามเวลาที่กำหนด โดยมีหน่วยเป็นวินาทีครับโดยในวงรีสีขาวนั้นนะครับนักเรียนสามารถลบตัวเลขและก็เปลี่ยนตัวเลขตามวินาทีที่เราต้องการให้ตัวละครรอได้เลยนะครับ ไปดูบล็อกที่สองครับ repeat แล้วก็มีวงรีสีขาวแล้วก็มีเลขสิบนะครับบล็อกนี้นะครับจะใช้ในการทำซ้ำครับนะตามรอบที่เรากำหนดนะอย่างตอนนี้เนี่ยตัวอย่างของ Kru Pump เนี่ยนะครับใส่เลขสิบลงไปนั่นหมายความว่าให้บล็อกที่อยู่ภายใต้บล็อกเนี้ยนะครับทำงานวนซ้ำทั้งหมดสิบรอบครับนะจะทำงานซ้ำไปซ้ำมาจนสิบรอบถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับอันนี้คือบล็อกที่สองเนาะต่อไปครับบล็อกที่สามครับ forever ครับ forever นะครับจะมีลักษณะการทำงานเหมือนกับบล็อก repeat ครับเพียงแต่ว่า forever นั้นจะทำงานแบบไม่รู้จบครับโดยจะทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการสั่งให้หยุดการทำงานหรือว่า stop นั่นเองนะครับนะจะคล้ายๆ repeat คือการทำซ้ำครับนะถ้านักเรียนต้องการให้มีการทำซ้ำแบบไม่รู้จบให้นักเรียนเอาคำสั่งนะครับมาต่อภายใต้บล็อก forever นะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีช่องว่างตรงกลางสีขาวนั่นแหละครับนั่นแหละคือช่องในการต่อบล็อกที่จะให้ทำงานแบบไม่รู้จบครับ นะไปดูบล็อกต่อไปครับ if แล้วก็มี สัญลักษณ์ของจิ๊กซอว์แล้วก็ ten นะครับบล็อกนี้นะครับจะใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขหลัง if ครับนะเมื่อตรงหรือว่าเมื่อถูกต้องแล้วนะครับจะทำงานนะเอาคำสั่งที่อยู่ภายใต้บล็อกเนี้ยไปทำงานแต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขหรือเงื่อนไขนั้นไม่จริงนะครับบล็อกนี้จะข้ามครับโดยจะไม่ทำงานเนาะโดยช่องว่างที่เหมือนจิ๊กซอว์นั้นนะครับนักเรียนสามารถเอาเงื่อนไขต่างๆมาใส่ ไว้ในช่องจิ๊กซอว์นั้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไปเอาบล็อกคำสั่งในกลุ่ม Sensing นะครับ ที่ใช้ในการตรวจสอบการทำงานต่างๆเนี่ยมาใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขได้นะครับ เพื่อกำหนดเงื่อนไขการทำงานนะครับ ของบล็อกที่อยู่ภายใต้บล็อก if ต่อมาครับบล็อก wait unit ครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของจิ๊กซอว์นะครับบล็อกนี้จะใช้ในการหยุดรอนะครับ จนกระทั่งเงื่อนไขหลัง unit นั้นเป็นจริงครับ จะมีการหยุดรอครับ จนกว่าจะมีการทำตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้านักเรียนต้องการให้รอ จนกว่าจะมีการทำงาน หรือว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดนั้นให้เป็นจริง ให้เรียนเอาใช้ ให้นักเรียนใช้บล็อก wait unit นี้นะครับ ในการทำงานหรือการสั่งงานนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ stop all ครับ stop all นะครับบล็อกนี้ง่ายๆเลยครับ คือใช้ในการสั่งให้หยุดการทำงานทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อก repeat บล็อก forever นะครับ หรือบล็อกอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าเจอบล็อก stop all จะหยุดการทำงานทั้งหมดนั่นเองนะครับ บล็อกต่อมาครับ if แล้วก็มีสัญลักษณ์ของจิ๊กซอว์แล้วก็ ten นะครับ แล้วก็จะมีบล็อกนะครับให้ต่อ แล้วก็จะมีคำว่า else อยู่นะ แล้วก็จะมีช่องว่างให้ต่อบล็อกนะครับ บล็อกนี้นะครับใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขหลัง if ครับ ถ้าเงื่อนไขหลัง if เป็นจริง เราจะทำงานนะครับ ตามคำสั่งในช่องว่างด้านบนนะที่เรียนต่อบล็อกไว้นะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขนั้นไม่เป็นจริง หรือไม่เข้าเงื่อนไขหลัง if นะครับ จะกระโดดมาทำงานนะครับ ภายใต้บล็อกที่เราเอามาต่อด้านล่างนะครับ หรือเอามาต่อนะครับ ด้านล่างของคำว่า else นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบล็อกนี้ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำตามบล็อกคำสั่งในช่องว่างด้านบนครับ แต่ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริง จะทำงานของบล็อกคำสั่งตามช่องว่างด้านล่าง หรือบล็อกคำสั่งด้านล่างที่เราเอามาต่อนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ repeat unit ครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของจิ๊กซอว์นะครับบล็อกนี้นะครับจะทำงานหรือว่าทำซ้ำจนกระทั่งเงื่อนไขหลัง unit เป็นจริงครับบล็อกนี้นะครับจะคล้ายๆกับบล็อก repeat เพียงแต่ว่าบล็อก repeat นั้นนะครับ จะกำหนดรอบการทำงาน แต่บล็อกนี้นะครับเป็นการทำซ้ำเหมือนกันครับนักเรียนครับ แต่ว่าจะทำซ้ำจนกว่าเงื่อนไขที่เราเอามาต่อนั้นจะเป็นจริงครับนะถ้านักเรียนต้องการให้ เงื่อนไขนะครับเป็นจริงหรือว่าให้ทำงานซ้ำจนกว่าจะมีการนับหรือว่ามีเงื่อนไขที่เรากำหนดนั้นเป็นจริง แล้วค่อยหยุดการทำงานหรือค่อยข้าม action เนี่ยให้ใช้บล็อก repeat unit แล้วก็สัญลักษณ์จิ๊กซอว์ตัวนี้ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับบล็อกคำสั่งในกลุ่ม Control ครับ โดยบล็อกคำสั่งในกลุ่ม Control นั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกที่ใช้ในการทำซ้ำนะครับ การรอหรือการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับนะต้องใช้ควบคู่กับบล็อกอื่นๆ จึงจะทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kru Pump ก็มีแบบฝึกหัดในเรื่องของกลุ่มบล็อก Control นะครับมาให้นักเรียนได้ทำโดย Kru Pump นะครับได้จัดทำเป็นเล่มแล้วส่งให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถเปิดแบบฝึกหัดนะครับพร้อมกับคลิปวิดีโอของ Kru Pump คลิปนี้นะครับทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kru Pump ก็ต้องขอเอ่ยคำลานักเรียนทุกคนไปก่อนครับและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ